เหรียญหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับ ปี 2513 ครับ เหรียญปี 2513 ของหลวงพ่อบุญมีทรงอามหน้าตะแคง ซึ่งจัดสร้างด้วยกัน 3 เนื้อนะครับ ก็คือ เนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้ออัปปาก้า แบบชุบนิกเกิลและไม่ชุบนะครับ ซึ่งเหรียญเนื้ออัปปาก้านั้นเป็นที่ถกเถียงกันมานานนะครับ ว่าสร้างกี่ครั้งกี่บล็อก ซึ่งที่จริงแล้วมีบล็อกเดียวครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่เรียกกันว่าบล็อกบางลี่นั้นที่จริงแล้วก็เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นในคราวเดียวกัน แต่ปั๊มไปนานๆนะครับ แม่พิมพ์เกิดแตกชำรุด เพราะอัปปาก้านั้นเป็นโลหะที่แข็งนะครับทำให้พื้นเหรียญมี พื้นผิวขรุขระเป็นเม็ดกาก เส้นแตกเยอะ สังเกตง่ายๆที่แก้มซ้ายของหลวงพ่อนะฮะ บางองค์จะเห็นชัดเลย จะมีเส้นแตกออกมานะครับ บนพื้นเหรียญ บางเหรียญก็ร้าวนะครับ ซึ่งหลวงพ่อได้นำพระชุดนี้มาแจกออกทำบุญให้กับวัดบางลี่ ซึ่งเป็นวัดที่หลวงปู่สุข ซึ่งเป็นทั้งอาจารย์และเป็นศิษย์พี่นะครับ ของหลวงพ่อเคยเป็นเจ้าอาวาสปกครองอยู่ เมื่อสิ้นหลวงปู่สุขแล้วนะครับ วัดบางลี่ได้ชำรุดทรุดโทรม หลวงพ่อบุญมีจึงได้นำพระชุดนี้ออกมาทำบุญ เพื่อปฏิสังขรณ์วัดบางลี่ต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อบุญมีทรงอามหันข้างปี 13 นะครับ เนื้ออัปปาก้าเป็นพระดีปีลึกปลุกเสกพิธีใหญ่ โดยมีเกจิมาร่วมพุทธาภิเษกมากมายนะครับ อาทิเช่นหลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์กงธนู หลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสิงห์บุรีเป็นต้นนะครับ เหรียญหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนจังหวัดลพบุรีจัดสร้างปีพ.ศ. 2513 นะครับ ถูกจัดสร้างขึ้นในงานพิธีพุทธาภิเษกวันที่ 14 มีนาคม 2513 ลักษณะเป็นเหรียญอาร์ม พิมพ์หันข้างมีหูในตัว ด้านหน้าเป็นรูปคล้ายหลวงพ่อบุญมี ด้านบนเหรียญนั้นจารึกอักษรว่าวัดเขาสมอคอนนะครับ ส่วนด้านล่างของเหรียญจารึกอักษรว่าพระครูอาทรสิกขกิจบุญมี ด้านหลังเหรียญเป็นหลังยัน ด้านบนมีอักขระว่าที่ระลึกงานพิธีพุทธาภิเษก ส่วนด้านล่างจารึกวันที่ 14 มีนาคม 2513 นะครับ ประวัติการจัดสร้างชัดเจนนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อบุญมีนั้นมีประสบการณ์มากมายนะครับ แล้วก็มีมากมายหลายรุ่นหลายแบบที่เป็นที่นิยมและต้องการกันอย่างแพร่หลายนะครับ โดยเฉพาะมีดหมอนะครับ สำหรับเหรียญ ปี 13 ของหลวงพ่อบุญมีเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่สวยมากไม่ผ่านการใช้งานเลย ผมเปิดแบ่งให้บูชานะครับ ถ้าท่านใดชอบนะครับ ก็ทักหาผมได้นะครับ ทางช่องทาง บ้านเขียวที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะฮะ รับประกันพระแท้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกคนรวยๆครับ